Love me, tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.
MEME ภาพ part 2เออเอาจริงนะ ถ้าไซส์นี้ตัดผมจริงอ่ะ ผมว่าไม่รอดแล้ว <laughs> ฉากลับที่ถูกตัดออกใน Avenger เกม <laughs> นี่คงสอนให้ลูกหายใจทางเหงือกละมั้งนี่ ผึ้ง อือหือน่ารักน่ารัก ตัวต่อ ถ้าตัวต่อเป็นงี้จริงนะ ผมวิ่งแล้วแหละ ใช่ วิ่งเหมือนสองคนข้างหลังนั่นแหละ เมื่อคุณเล่นเกมผีแล้วมันขึ้น auto save เอาแล้วนี่เกมโหลดผีแล้ว แค่ดูก็รู้เลย เกิดมันต้องเป็นคนขี้เกียจแน่ เมื่อคุณนอนแล้วขาคุณออกจากผ้าห่ม สัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้เตียงคุณ มาแล้ว ขามาแล้ว คุณจำรถคันนี้ไว้ดีๆนะ สักวันหนึ่งมันจะไปอยู่ในยมบาล ถ้าผมได้เล่นแบบนี้นะ ผมว่าผมเรียกรีวายังดีๆกว่าเลย เขาห้ามนักเรียนนั่งรถประจำทางเพราะกลัวเด็กติดโควิด นักเรียน ภาพนี้มันทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมีมภาพชอบอันไหนบ้างก็บอกนะครับ คือถ้าไม่ชอบหมดก็ไม่รู้